จินตนาการภาพนี้ดูสิครับ ทีมนักสำรวจที่กล้าได้กล้าเสียกำลังออกเดินทางสู่โลกแห่งหิมะและน้ำแข็งอันกว้างใหญ่ของขั้วโลกใต้เพื่อเผชิญหน้ากับความท้าทายที่ยากลำบากที่สุดในโลก และนี่คือสิ่งที่ทีมสำรวจขั้วโลกใต้ชุดที่ สี่สิบสอง ของจีนกำลังทำอยู่จริงๆ แต่สิ่งที่น่าสนใจและอาจทำให้หลายคนสงสัยคือการเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่แค่การผจญภัยธรรมดามันอาจเป็นก้าวสำคัญที่เปลี่ยนแปลงการรับรู้ของเราเกี่ยวกับโลกใบนี้ไปตลอดกาลมาดูรายละเอียดกันเถอะครับ หัวข้อข่าว ทีมสำรวจขั้วโลกใต้ชุดที่ สี่สิบสอง ของจีนออกเดินทางจากเซี่ยงไฮ้เริ่มภารกิจการสำรวจขั้วโลกใต้ครั้งใหม่ หน้าหลัก เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช กรไลน์ ดอท คอม สแลช จีน เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช กรไลน์ ดอท คอม สแลช ไชน่า คลิปนิวนิว เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช กรไลน์ ดอท คอม สแลช ไชน่า สแลช หกห้าสี่สาม สแลช สตาร์ท เท่ากับศูนย์ หัวข้อข่าว ทีมสำรวจขั้วโลกใต้ชุดที่ สี่สิบสอง ของจีนออกเดินทางจากเซี่ยงไฮ้เริ่มภารกิจการสำรวจขั้วโลกใต้ครั้งใหม่ เผยแพร่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิบนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีปรับปรุง สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิบนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีโดย ผู้จัดการออนไลน์ ทีมสำรวจขั้วโลกใต้ชุดที่ สี่สิบสอง ได้ออกเดินทางอย่างเป็นทางการจากนครเซี่ยงไฮ้เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนที่ผ่านมาเพื่อเริ่มต้นภารกิจการสำรวจขั้วโลกใต้ครั้งใหม่ที่ยาวนานและเต็มไปด้วยความท้าทายซึ่งคาดการณ์ว่าจะใช้เวลากว่า เจ็ด เดือนเต็มและพวกเขาจะเดินทางกลับสู่ประเทศจีนในเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบหก นี่เป็นโอกาสพิเศษสำหรับนักเรียนหรือผู้ที่สนใจวิทยาศาสตร์ที่จะได้เห็นว่าการสำรวจขั้วโลกใต้ไม่ได้เป็นแค่เรื่องการเดินทางแต่ยังเกี่ยวข้องกับการเรียนรู้เกี่ยวกับโลกธรรมชาติของเราในแบบที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เพื่อสนับสนุนภารกิจนี้จีนได้นำเรือตัดน้ำแข็งสองลำที่มีชื่อว่าเสวียหลงและเสวียหลงสองมาใช้ในการลำเลียงอุปกรณ์ที่จำเป็นและนักวิจัยทั้งหมดไปยังพื้นที่สำรวจในทวีปแอนตาร์กติกาเรือตัดน้ำแข็งเหล่านี้เป็นเทคโนโลยีที่โดดเด่นเพราะสามารถทะลุทะลวงผ่านน้ำแข็งหนาได้ทำให้การเดินทางในพื้นที่หนาวเย็นนี้เป็นไปได้สำหรับมือใหม่ที่อาจสงสัยเรือตัดน้ำแข็งคือเรือพิเศษที่ออกแบบมาเพื่อล่องไปในทะเลน้ำแข็ง โดยมีส่วนหน้าที่แข็งแกร่งพอที่จะบดน้ำแข็งให้แตกได้ทีมนักสำรวจประกอบด้วยสมาชิกมากกว่า ห้าร้อย คนจากสถาบัน ต่างๆในประเทศจีนมากกว่า แปดสิบ แห่งและยังรวมถึงนักวิจัยจากนานาชาติอีกกว่า สิบ ประเทศเช่นประเทศไทยชิลีและโปรตุเกสเพื่อส่งเสริมความร่วมมือระหว่างประเทศด้านวิทยาศาสตร์นี่คือตัวอย่างที่ดีของการทำงานร่วมกันข้ามพรมแดนเพื่อแก้ไขปัญหาทั่วโลกเช่นการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และนี่คือส่วนที่น่าสนใจจริงๆเวฟูเฮหัวหน้าคณะสำรวจขั้วโลกใต้ชุดที่ สี่สิบสอง ได้เปิดเผยว่าภารกิจแรกของทีมคือการสร้างและปรับปรุงระบบสนับสนุนการปฏิบัติงานที่สถานีฉินหลิงซึ่งเป็นฐานวิจัยหลักของจีนในแอนตาร์กติกาสถานีฉินหลิงนี้เริ่มดำเนินการเมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ และมีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนการวิจัยของจีนในพื้นที่ขั้วโลก โดยการปรับปรุงครั้งนี้จะช่วยยกระดับความสามารถในการดำเนินงานและการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ให้ดียิ่งขึ้นจริงๆแล้วสถานีวิจัยแบบนี้คือบ้านหลังใหญ่ในหิมะที่นักวิจัยอาศัยอยู่เพื่อ ศึกษาธรรมชาติโดยมีห้องทดลองอุปกรณ์ต่างๆและสิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐานเพื่อให้การทำงานในสภาพหนาวเย็นเป็นไปได้ ภารกิจที่สองคือการสำรวจและสังเกตการณ์ในพื้นที่สำคัญเช่นคาบสมุทรแอนตาร์กติกและทะเลอามุน เพื่อศึกษาผลกระทบจากเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศต่อระบบนิเวศในมหาสมุทรใต้สำหรับผู้ที่ยังไม่คุ้นเคยกับศัพท์เหล่านี้คาบสมุทรแอนตาร์กติกคือพื้นที่ที่ยื่นออกมาจากทวีปแอนตาร์กติกาเหมือนแขนหนึ่งซึ่งมีสภาพแวดล้อมที่หลากหลายและทะเลอามุนคือทะเลที่ล้อมรอบส่วนหนึ่งของทวีปนี้การศึกษานี้ช่วยให้เราเข้าใจว่าการละลายของน้ำแข็งส่งผลต่อชีวิตสัตว์น้ำและสภาพอากาศโลกอย่างไรนอกจากนี้ทีมสำรวจยังจะทดสอบเทคโนโลยีใหม่ หงถาท่ามกลางสภาพแวดล้อมอันหนาวเหน็บของขั้วโลกใต้ซึ่งอาจรวมถึงอุปกรณ์ที่ช่วยวัดอุณหภูมิหรือตัวอย่างน้ำแข็งเพื่อคาดการณ์อนาคตของโลก แต่ส่วนที่น่าตื่นเต้นและอาจเป็นจุดที่หลายคนมองว่ามีความหมายลึกซึ้งคือภารกิจที่สามการนำอุปกรณ์และเทคโนโลยีที่จีนพัฒนาขึ้นมาใช้ในขั้วโลก โดยมีแผนจะทดลองเจาะและเก็บตัวอย่างจากทะเลสาบที่อยู่ใต้แผ่นน้ำแข็งหนามากกว่า สามพัน เมตรเป็นครั้งแรกนี่เป็นเทคโนโลยีที่ท้าทายเพราะต้องเจาะผ่านน้ำแข็งหนาๆโดยไม่ทำให้ตัวอย่างเสียหายและอาจเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับชีวิตจุลินทรีย์ที่อยู่ใต้พื้นดินมานานนับล้านปีรวมถึงการทดสอบสมรรถนะรถหกล้อรุ่นสโนลีโอพาร์ดและเครื่องลากแบบไฮดรอลิกกำลังสูงซึ่งทั้งหมดนี้จีนพัฒนาและผลิตขึ้นเองรถยนต์เหล่านี้ออกแบบมาเพื่อขับเคลื่อนบนหิมะและน้ำแข็งได้อย่างปลอดภัยช่วยให้นักวิจัยเดินทางไปยังจุดต่างๆได้ง่ายขึ้นสำหรับผู้เริ่มต้นการเจาะทะเลสาบใต้แผ่นน้ำแข็งเป็นเหมือนการเปิดกล่องสมบัติของธรรมชาติเพราะอาจพบสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเช่นซากดึกดำบรรพ์หรือหลักฐานของชีวิตโบราณ สถานีฉินหลิงในทวีปแอนตาร์กติกาเริ่มดำเนินการเมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ โดยมีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนการวิจัยของจีนในพื้นที่ขั้วโลกการเดินทางครั้งใหม่นี้ถือเป็นอีกก้าวสำคัญของจีนในการเสริมสร้างศักยภาพด้านวิทยาศาสตร์ระดับโลกในขั้วโลกใต้แต่ที่นี่คือจุดที่อาจทำให้เกิดความเห็นแตกต่างการที่จีนลงทุนหนักในการสำรวจแอนตาร์กติกาเช่นนี้มันเป็นการส่งเสริมความรู้เพื่อประโยชน์ของมนุษยชาติหรือเป็นส่วนหนึ่งของการแข่งขันเพื่อทรัพยากรและอิทธิพลในอนาคตหลายคนอาจมองว่ามันเป็นความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์แอร์ ต่อบางคนก็สงสัยว่ามันอาจนำไปสู่การใช้ทวีปนี้ในทางที่ไม่เป็นธรรมคุณคิดอย่างไรครับการสำรวจขั้วโลกใต้ควรเป็นการร่วมมือระหว่างประเทศหรือเป็นการแข่งขันที่ทุกชาติพยายามนำหน้าและถ้าจีนพบทรัพยากรใต้แผ่นน้ำแข็งมันจะถูกใช้เพื่อประโยชน์ส่วนรวมหรือไม่ แบ่งปันความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ได้เลยครับเราชอบฟังมุมมองที่แตกต่างกันเพื่อสร้างการสนทนาที่มีคุณค่า ที่มา China Media Group